สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอยู่บ้านอยู่เฮียนมื้อนี้ เมื่อกี้หลังจากแอดกาแฟดำ ไปอยู่ที่ทุ่งนาเนาะค่ะพาไปเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติคักนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย รัฐบาลไทยบ่เข้าสันละลา เลขวิ่ง เลขวิ่งคนตระกูลแสนสุขกับเข่า8เข่าที่8นะคะ เลขวิ่งเพิ่นเข่าที่8งวดนี้เพิ่นให้มาแล้ววิ่งตัวเดียว แต่ว่าตอนนี้ มาเอา ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพก่อน เมื่อวัน จันทร์ก็ออก66เนาะ เขาฝากมาเขาฝากมาออก66ค่ะ เอา ตาปากน้ำโพกับเขาฝากมาเขาฝากมาก็ออก66กันนะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์เนี่ยค่ะโปมือน่ะโปมือยกขึ้นอันสุดท้ายที่คนกดไลค์ตัวเลขหลายๆน่ะ กดลงไปให้แน่ค่ะเที่ยเดียวเท่านั้นล่ะอย่ากดเพราะสองเที่ยกดไลค์มันขึ้นจะมาสีดำหรือ สีฟ้าก็หยุดกดนะคะกดเที่ยเดียว นะคะกดไลค์ให้แน่ นะคะ เดี๋ยวนี้ครีมเขาก็จัดโปรถึงวันที่15เมษายนนี้เท่านั้นจัดโปร ไอในวาระดีที ขึ้นปีใหม่ไทยเนาะค่ะเนาะ ปีใหม่ไทย วันที่13เมษายน วันที่12อภาลงก็แจ้งบุญแจ้งข่าว บุญผาป่าเนาะค่ะ จัดสร้างศาลาต่อยังบ่ทันปูกระเบื้องมุงก็บ่ทันแล้วเหลืออยู่นิดหน่อย ปูกระเบื้องก็ยังหลายค่ะนั่งทั้งหลังเลยค่ะผู้ใดสิมาเป็นเจ้าภาพให้ก็เชิญชวนด้วยค่ะเป็นเจ้าภาพปูกระเบื้องให้แน่เบิดหลังนะ เนาะ ผู้ใดอยากขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างวัดสร้างวานำกันเนาะค่ะนะผู้เป็นเศรษฐีเด้อค่ะเศรษฐีใจบุญ แล้วจังมากันบ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะผู้เป็นเศรษฐีใจบุญเพิ่นอยากทำบุญไว้ให้ศาลาให้ได้คนนั่งคนเซา ขุดน้ำบ่อก่อศาลาได้บุญหลายมหาศาลเพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากมายประโยชน์ส่วนรวมนี่จะได้บุญหลายค่ะเนาะ ผู้ใดเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีสีสุข เศรษฐีเพิ่นเอิ้นเศรษฐีหยังเนาะ คนจนผู้ยิ่งใหญ่นะคนจนเขาเจ้าก็เป็นเศรษฐีได้เนาะเศรษฐีในใจนะคะ เห็นบ่ คนรวยๆแล่นลงตึกอะ เนาะใส่รองเท้าบ่ได้ใส่นะ สุดท้ายก็บ่ได้เอาอิหยังไปนำจักอย่างเอาไปหยังบ่ได้เอาแต่ชีวิตและลมหายใจ ไปเนาะค่ะชีวิตแต่ลมหายใจไว้ เฮาก็เพิ่งบุญบารมีเบิ่ง ซอยเหลือสังคมซอยเหลือชาติพุ่นล่ะตายไปเฮาก็สิบ่ได้เสียชาติเกิดเนาะค่ะ ซอยกันเล็กๆน้อยๆอย่าเห็นแก่ได้อย่าเห็นแก่ตัวหลายเนาะค่ะสุดท้ายก็ไปอยู่กับธรรมชาติเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ อันใดที่พอซอยคนรอบข้างได้ก็ซอยค่ะท่านผู้ชมเนาะช่วยเหลือคนรอบข้างเราก่อนนะคะในครอบครัวแล้วก็เพื่อนบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องที่สำคัญที่สุดให้ซอยเหลือกันเนาะค่ะ ถ้าไม่ช่วยเหลือกันใครจะไปช่วยเหลือให้คนอื่นอยู่ไกลๆเขาก็ไม่มาช่วยเนาะค่ะบ่ซอยก็ดอกบ่ซอยก็สร้าง ญาติพี่น้องก็ได้ติ คนแล้งน้ำใจเขาเรียกคนแล้งน้ำใจไม่มีน้ำใจ ไม่มีคุณความงามอยู่บนโลกใบนี้ งามก็งามที่จิตใจใจเป็นบุญแล้วอันใดก็เป็นบุญเบิดเนาะค่ะพูดถึงเรื่องบุญนะบ่ เอ้ย ไปเบิ่งตัวเลขกันดีกว่า ผู้ใดงกผู้ใดห่วงเงินผู้ใดห่วงสมบัติ โอ้ยตายไป ก็บ่ได้เอาไปนำจักอย่าง เนาะ เจ๊แดงก็สิทิ้งไว้ให้ลูกให้หลานนี่ล่ะหามาก็ได้มีหยังทุกอย่างก็เพื่อลูกเพื่อหลานหลังจากเพื่อลูกเพื่อหลานก็เพื่อความสุขของตัวเองอยากกินหยังกินอยากไปไสไปอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดอยากทำบุญอยากให้ไผก็ให้ตั่วแม่นบ่ล่ะมีน้อยก็ให้น้อยไผสิให้เบิดมีแม่นบ่ ก็จุนเจือกันไปอย่างนั้นแหละค่ะเนาะให้มีน้ำจิตน้ำใจต่อคนรอบข้างเฮาแหน่ เรามีโอกาสหาเขาด้อยโอกาสเขาไม่มีปัญญา ก็เข้าใจว่าเขาบ่มีปัญญาก็อย่าทับถมกันอย่าว่าให้กันปัญญาเขามีแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ก็ บ่เป็นหยังก็ถือว่าได้บุญคือเก่าล่ะ ทานให้พระก็ได้บุญ ทานให้คนก็ได้บุญคือเก่าล่ะค่ะเนาะเฮาเป็นสุขใจเฮาเป็นผู้ให้ ให้ทุกอย่างนะคะ อ่ะ ว่าแล้วก็ไปเบิ่งกันดีกว่า <laughs> เว้าไปหลายแฮ่งมันเว้าเรื่องนี้นะ เว้าไปหลายแฮ่งมันปานหวยเนาะค่ะเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ เขาฝากมางวดก่อนกับเขา66เนาะค่ะเนาะ เขาฝากมาเด่น8กับ9นะคะ982 893ถูกใจจังซื้อบ่ถูกใจก็บ่ซื้อเด้อค่ะเด้อไม่มีไผบังคับเงินอยู่ในกระเป๋าคุณคุณจะว่าคนอื่นไม่ได้คุณก็ดูเป็นแนวทาง เท่านั้นนะคะดูเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อมักก็ซื้อ บ่มักก็ผ่านซั่นล่ะเนาะ8393 8292เขาฝากมานะคะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้อมูลเก่าค่ะ เขียนไว้ก่อนค่ะ982 893ค่ะ ถ้า8มามา82 83ถ้า9มามา92 93ค่ะ จดไว้หรือยังแคปหน้าจอไว้หรือยังค่ะ82เอาแต่2ตัวก็พอแล้วเนาะ82 92 83 93ค่ะเขาฝากมาเนาะ แคปหน้าจอไว้ยังผู้ที่แคปเป็น ตาปากน้ำโพค่ะเอ้า คือให้หน่อยเถอะมื้อนี้ เอาหลวงตาหลวงตา หลวงตาค่ะหลวงตา หลวงตาตาปากน้ำโพให้มานะคะ เพิ่นไปหูจักกับหลวงตาอยู่ทางใดดอก หลวงตาเด้อค่ะเด้อ934 93 94คันถึงน้ำเพิ่นก็ทำบุญน้ำเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เอาผ่านเจ๊แดงก็ได้เนาะค่ะเนาะ ผ่านเจ๊แดงได้เลย934 93 94เอ้าตรงกันอยู่เด้ ตรงกันกับ เขาฝากมาอยู่เด้93เนาะค่ะเนาะ มาที่ตาปากน้ำโพบัดนี้เอายังให้66คือเก่าเด้อค่ะเด้อ แม่นถึงมือถึงวันบ่มื้อนี้วันที่2เนาะค่ะเนาะ วันที่2แล้ว เด่น5กับ8 6 6 4 6 6 6 4อ้าว6มาจากไสคือว่าเด่น5กับ8บัดนี้54 84ค่ะถ้าหามาเนาะ54 84ค่ะถ้า8มาก็ โอ้ไม่ใช่ ถ้า5มาก็54 57ถ้า8มาก็84 87นะคะ จิตตัวใดมา ทั้งสองตัวตรงกันกับของไผ่บอ ตาปากน้ำโพนะคะจดไว้เลยค่ะ664 66 64 6คู่เพิ่นเด้ค่ะ66 64 66ถูกบ่ซื้อค่ะออกไปแล้วงวดที่แล้ว ซื้อแต่54 57 84 87 57ก็มายาก บ่ใครมาคือมื้อนั่นล่ะ47บ่ใครมาว่าซั่นเด้ว่าน่ะก็เลยบ่ซื้อค่ะท่านผู้ชมซื้อ45 48 49 46ซื้อ45 46 48 49ซื้อ47บ่ซื้อว่ามันบ่เคยออกจากเที่ยมันมายากๆว่าซั่น มันสรุปแล้วบอก47โอ้ก็อยากรอด อัน หน้าต่าง ค่ะ57 54 84 87ค่ะ เอาน้อยนะเฮามื้อนี้เอาน้อย น้อยแคปหน้าจอบ่หจังสิทันเอาเตรียมปากกาดินสอ น้อยพิเศษเอาจดเอา2ตัวก็พอแล้ว50 53 80 83ค่ะ น้อยพิเศษ น้อยปกติของตาปากน้ำโพเด้อนี่ค่ะน้อยปกติ58 51 88 81ค่ะ เพิ่นก็ให้จังซี่เพิ่นก็เข้าอยู่เด้16 19 46 49สำหรับน้อย VIP เนาะค่ะเนาะ16 19 46 49ไปเบิ่งอยู่ในกลุ่มม่วนม่วนเด้อค่ะเด้อ เอาสนใจทำบุญก็ขึ้นเบอร์บัญชีให้อยู่เด้อค่ะเด้อ น้อยพิเศษของเขาฝากมาอ้าว5กับ6 58 54 68 69นี่หยังบัดนี้ คือติงติงค่ะกลุ่มค่ะกลุ่ม น้อยปกติ02 03 12 13น้อยวี่62 63 72 73ค่ะ673 762เพิ่น นะคะน้อย VIP แคปหน้าจอเลยค่ะผู้ใดแคปเป็น นะคะ เขาฟังอ้าวน้อยร่วมน้อยร่วมค่ะ น้อยรวม50 51 53 58 80 81 83 88น้อยร่วมมาหากับ8สวยงามเลยค่ะ ซื้อก็ได้ซื้อน้อยร่วมไม่สิซื้อตัวใด เอา ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปด้วยกัน ครีมก็ชุดอยู่ที่1,200ค่ะ1,200 1ชุด กลางคืนกลางวันสมานใบหน้าของท่านให้แลดูอ่อนวัยเปล่งปลั่งสดใส ไม่ได้ขาวจั๊วเจี๊ยะนะคะแต่ว่าฟื้นฟูสภาพผิวหน้าของเรานะคะเจ๊แดงก็ใส่ทุกคืนน่ะ สิเบิดแล้ว นี่ค่ะกลางคืนกลางวันแล้วก็สบู่เอาสบู่ขาวหรือสบู่ส้มก็ได้สบู่ส้มก็มี สบู่ส้ม ค่ะ อยากให้ลองอยู่ก่อนละ45 50กับตัวนี้ค่ะซื้อมาแล้วก็ลองใส่กันเบิ่งนะคะเนาะ มันจะแตกต่างกันเลยกับสบู่ผิวหน้า อันนี้ สบู่ส้มนี่สบู่ขาวทื่นชุดหนึ่งหรือสิเรียกเอาสบู่ใดสบู่หนึ่งก็ได้นะคะเนาะ แล้วก็บำรุงสายตาฝ้าฟางต่อเนื้อต่อแดดต่อลมต่อกระจก ต่อต่างๆกินได้ดีค่ะช่วยให้เบาหวานไม่ขึ้นตาคนที่เป็นเบาหวานก็ให้กินได้นะคะ มันจะช่วยเบาหวานบ่ให้ขึ้นตาอันนี้ก็ บำรุงกระดูกแก้ปวดเก้าลดบวมของเก้าแก้ปวดคอต่างๆปวดคอด้วยค่ะคอตีนข้อมือคอข้อคอขา คออยู่ใสปวดนี่ก็แก้ปวดเลยค่ะเนาะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านถูกหวยรวยๆไปด้วยกันในวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ